ขายไหมครับ ราคานี้ 5 บาท
สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสม
ครุฑเก้าเหลี่ยมปีพ. ศ 2515
ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ
ป. ปา ศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ
ตัวเป็นๆเห็นร่างเล็กๆ FC ฮะวันนี้ก็มากันแบบสบายๆเนาะเดี๋ยวคลิปนี้วิดีโอนี้ FC ฮะ ป.ปลาจะ มาพูดถึงแล้วก็ประกาศรับซื้อเกี่ยวกับเหรียญนี้ฮะ นี่คือเหรียญ5 บาท ครุฑเก้าเหลี่ยมปีพ.ศ. 2515เดี๋ยวคลิปนี้เรามาประกาศรับซื้อเหรียญนี้กันแล้วก็น่าจะเป็นคลิปวิดีโอ ปรับราคารับซื้อกันล่าสุดฮะก็มีทั้งราคา ยังไงนะราคาเสมอตัวแล้วก็ราคาขยับไปตามสภาพผิวเหรียญยังไงดีฮะต่ำแล้วก็ขึ้นไปสูงสุดฮะป.ปลาเคยทำเกี่ยวกับ คลิปวิดีโอประกาศรับซื้อเหรียญนี้ไปแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ก็ แต่ก็นานแล้วล่ะเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เรามาประกาศรับซื้อกันใหม่ดีกว่าย้อนรอยถอยหลังกลับมาดูฮะ จำได้ FC ฮะต่อจากคลิปครุฑเนี่ยครุฑเก้าเหลี่ยมฮะต่อจากคลิปนี้ก็จะเป็นครุฑตรงแล้วต่อจากครุฑตรงเดี๋ยวป.ปลาทำยาวเป็นครุฑเฉียงต่อไปเลยเนาะเล่นครุฑกันล้วนๆเลยเอา3 EP คอยเรียงให้ EP นี้เป็น EP แรกก็คือประกาศรับซื้อครุฑ5 บาท9เหลี่ยมเดี๋ยวคลิปต่อไปก็เป็นครุฑตรงปีพ.ศ. 2525 ครุฑต่อไปอีกครุฑที่3ท่านผู้ชมฮะก็เป็นครุฑ เฉียงปีพ.ศ. 2520 และ 22รอดูราคาการรับซื้อเข้าจากช่องของป.ปลาเนาะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะนะสำหรับเหรียญ5 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมเดี๋ยวป.ปลาปัดภาพไปก่อนเนาะปื๊ด เหรียญ5 บาท นิกเกิลครุฑผ่าหรือว่าครุฑเก้าเหลี่ยมนั้นลักษณะเป็นโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิล ชนิดราคาหน้าเหรียญ5 บาท หน้าเหรียญท่านผู้ชมฮะกลางเหรียญมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ทางเบื้องขวา ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศกองทัพ ฉลองพระองค์ครุย มหาจักรีพระบรมราชวงศ์ทรงเครื่องขัตติยะ อิสริยาภรณ์อันเป็นเกียรติรุ่งเรืองยิ่งแห่งมหาจักรีพระบรมราชวงศ์ประมาณนี้แหละป.ปลาก็พูดไม่ค่อยจะถูก <laughs> ไม่ค่อยเก่งราชาศัพท์เนาะก็ประมาณนั้นสำหรับด้านหลังของเหรียญก็กลางเหรียญมีรูปพระครุฑผ่าใกล้อุ้งเท้าพระครุฑผ่านั้นมีลายกระหนกเปลวเพลิงท่านผู้ชมลองสังเกตดูด้านล่างนะฮะมีกันอยู่สองข้างนั่นเรียกว่าลายกระหนกเปลวเพลิง ภายในวงขอบเหรียญก็มีข้อความว่ารัฐบาลไทยพ.ศ. 2515 เหรียญ5 บาทครุฑเก้าเหลี่ยม FC ฮะประกาศใช้เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2516 ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ที่กันราวๆ27 มิลลิเมตรน้ำหนัก ราวๆ9 กรัม เหรียญนี้ FC ฮะก็มียอดจำนวนการผลิตออกมาราวๆสัก 30,016,000 เหรียญนี่คือข้อมูลของเหรียญ อ่ะโอเคฮะ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูทางด้านราคาที่ปาปาจะประกาศรับซื้อคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดนะฮะนะก็รับซื้อกันตามสภาพ รับซื้อกันตามสภาพเดี๋ยวปาปาขึ้นภาพให้ดูกันยาวไปเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลามากนัก สำหรับเหรียญรุ่นนี้ท่านผู้ชมฮะผลิตออกมาก็มีทั้งเหรียญแท้แล้วก็เหรียญปลอมปะปนกันมาในปีใกล้ๆเคียงกันเลยฉะนั้นก็เอาง่ายๆเลยตามข้อมูลตั้งแต่ปีพ.ศ. 2515-16 เรื่อยมาเนี่ย FC ฮะเหรียญปลอมเนี่ย เอาง่ายๆว่าเหรียญแท้เหรียญจริงที่ รัฐบาลผลิตออกมาเนี่ยเหรียญแท้นั้นมีราวๆ30 ล้านเหรียญตัวเลขกลมๆใช่ไหมฮะเหรียญปลอมนี่เท่าที่ทราบมาก็มีกันเป็นครึ่งเลยปลอมกันมาเป็นครึ่งหลังจากนั้น เหรียญชุดนี้เมื่อมีเหรียญปลอมแปลงเข้ามาเยอะเนี่ยรัฐบาลก็เก็บคืนอะไรประมาณนั้นเนาะก็เอาละเราตามหาเหรียญแท้ตามหาเหรียญจริงฮะรับซื้อกันทุกสภาพเดี๋ยวปาปาขึ้นภาพเรียงยาวให้ดูพร้อมราคาไปเลยเนาะใครมีเหรียญใกล้เคียงกับรูปแบบไหนฮะสภาพผิวของเหรียญไล่กันไปรู้สึกว่าจะมีกัน ราวสัก 4-5 สภาพเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวปาเริ่มเลยนะฮะสภาพแรกฮะเป็นสภาพผ่านการใช้งานค่อนข้างมากฮะนะผ่านการใช้งานค่อนข้างมากปาขอยก2มืออย่างนี้นะฮะผ่านการใช้งานค่อนข้างมากก็ เหรียญหนึ่งจะอยู่กันที่ราวๆเหรียญละ30 บาทผ่านการใช้งานเกรด C เกรด C แต่ขอบไม่เสียนึกออกไหมฮะขอบไม่เสียถ้าเป็นเหรียญขอบเสียมากๆเราก็ไม่รับซื้อนะฮะโอเคเนาะผ่านการใช้งานเกรด C ฮะนะขอบไม่เสีย ปารับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ30 บาท30 บาทฮะ หลังจากนั้นสภาพสวยขึ้นมาสภาพสวยขึ้นมาเห็นกันแบบชัดเจนเลยนะฮะปอปารับซื้อเหรียญละ60 บาท โอเคไหมฮะแน่นอนฮะสภาพของเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญหมุนเวียนผ่านการใช้งานมาเรื่อยๆเนี่ย <coughs> ก็ต้องมีสภาพดีขึ้นมาอีก FC ฮะนะดูสภาพที่3สภาพที่3ใครมี FC ฮะปอปารับซื้อ เหรียญหนึ่งก็จะอยู่กันที่ประมาณลืมราคาเลย FC ประมาณเหรียญละ100 บาท100 บาทลองดูเหรียญของท่านตามสภาพที่ปอปาประกาศรับซื้อนะฮะนะไม่จบที่100 บาทฮะเรามาดูสภาพที่4ใครมีฮะสภาพที่4แบบนี้ปอปารับซื้อเหรียญละ100 บาท100 บาทกันเลยทีเดียวเนาะก็4สภาพไปใช่ไหมต่อมามาดูสภาพสุดท้ายสภาพที่5 FC ฮะก็แน่นอนก็ค่อนข้างจะหายากนะแต่ปอปาเป็นช่องประกาศรับซื้อเหรียญเข้าแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเงินออกเอามาดูสภาพสุดท้าย FC ฮะสภาพสุดท้ายเนี่ยปอปารับซื้อ น้ำทองจับกันแบบนี้เลย <laughs> ก็อ่ะ150 บาทนะ150 บาทต่อเหรียญเป็นไงฮะเรามีกันถึง5สภาพเลยใช่ไหม5สภาพเอาลอง FC ฮะลองดูภาพเหรียญ5 บาทครุฑ9เหลี่ยมปีพ.ศ. 2515 ที่ปอปาขึ้นภาพไว้แบบเนี้ย เหรียญของท่านที่อยู่ในมืออยู่ในบ้านของท่านลองตรวจสอบดูซิว่า ตรงกับสภาพไหนตรงกับราคาไหนสภาพผ่านการใช้งานเกรด C ขอบดีส่งขายได้ก่อนก็ประมาณนี้ส่งขายได้ด้วยนะฮะก็30 บาทใช่ไหมต่อมาก็60 บาทใช่ไหม60 บาทแล้วมา100 บาท100 บาทแล้วก็มา120 บาทปอปาให้ราคาล่าสุดนี้ก็ประมาณสัก150 บาทโอเคเนาะใครที่มีก็สามารถส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาได้นะช่องของปอปารับถือสภาพผ่านการใช้งานถึงสภาพไม่ผ่านการใช้งานทุกสภาพนะไม่ซื้อเฉพาะสภาพขอบบิ่นสภาพกลางเหรียญเยินอย่างนั้นเราไม่รับซื้อเราขายกันไม่ได้ใน FC เนาะต้องเข้าใจทางช่องนิดนึงนะทางช่องรับซื้อมาก็ แบ่งปันต่อไปฉะนั้นนักสะสมที่คอยปอปาอยู่เนี่ยเขาคอยอยู่ใช่ไหมฮะเขาก็ต้องการเหรียญที่ถึงแม้ว่าจะผ่านการใช้งานก็จริงเขาก็ต้องการเหรียญสภาพดีฉะนั้นเป็นเหตุให้ทางช่องของปอปานั้นเน้นย้ำทางด้านสภาพผิวนะที่ไม่รับซื้อก็เป็นขอบเสียผ่านการใช้งานขอบเสียบางครั้งนะฮะเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเลยเนี่ยจะเป็นน้ำทองจับก็จริงน้ำลุ้งจับก็จริงถ้าหากว่าขอบบิ่นมากๆราคานั้นก็จะเห็นขอบบิ่นชัดเจนนั่นแหละ FC ราคาก็จะไม่ได้150นะฮะนะเวลาไปคุยกับแอดมินเนี่ยบางทีแอดมินเขาลืมบางทีปาปาทำขอบสวยที่สุดก็คือสภาพดีที่สุดน้ำทองจับยะให้150 บาทเนี่ยบางทีแอดมินเขาอาจจะลืมทางด้านขอบนะก็คือสวยที่สุดน้ำทองจับกันอยู่หรือน้ำลุ้งจับกันอยู่แต่ถ้าหากเป็นสภาพขอบบินเนี่ยอย่างน้ำทองให้550ก็จะไม่ได้150สภาพน้ำลุ้งจับให้100ก็120ก็จะไม่ได้120นะก็ไล่กันมาเรื่อยๆเอาเนาะก็นี่แหละ เป็นราคาเหรียญที่ช่องของปาปาประกาศรับซื้อไป จบเลยเนาะคลิปนี้เนาะก็ดูกันแบบสั้นๆสบายๆ8นาที10นาทีต่อคลิปเนาะจะได้ไม่เบื่อเดี๋ยวคลิปต่อไป คลิปที่2ใช่ไหมคลิปนี้เป็นคลิปที่1 5 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมปีพ.ศ. 2515 คลิปที่1เดี๋ยวต่อไปยิงไปเลยท่านผู้ชมฮะยาวไปเลยก็เป็นครุฑตรงเอาไล่กันไปเลยครุฑตรงปีพ.ศ. 2500 รู้สึกจะเป็นพ.ศ. 2525 ใช่ไหมแล้วก็จบจากครุฑตรงแล้วก็ไปครุฑเฉียงปีพ.ศ. 2520 แล้วก็ 22 เลยเป็นหวัด FC ฮะเป็นหวัดนะช่วงนี้ปะปาแพ้หนาวปะปาเป็นคนแพ้อากาศหนาวค่อนข้างมากเลยฉะนั้นเมื่อหนาวเข้ามาเนี่ยฤดูหนาวเข้ามาปะปารู้สึกว่าจะเป็นบางครั้งก็ไข้หนาวไปเลยอ่อนแอนิดหนึ่งฝาก FC ทางบ้านนะฮะก็อย่าให้ไข้อย่าให้หนาวเหมือนปะปาก็รักษาสุขภาพกันด้วยเนาะรักษาสุขภาพกันทุกคนเลยนะก็ตั้งแต่รุ่นโน้นเลยก็รุ่น นักสะสม FC ไหลคามนะฮะหน้ารุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทุกคนไล่มาถึงคุณพ่อคุณแม่นะพี่ป้าน้าอาบรรดาชาวนักสะสมหรือว่าพี่ๆน้องๆนะปอปาก็ขอรักษาสุขภาพนะแล้วก็ฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยที่ส่งเหรียญขายช่องของปอปาแล้วก็ฝากขอบคุณไปยังบรรดาชาวนักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญในช่องของปอปานะฮะช่องของปอปาถูกก่อตั้งขึ้นมาเป็นเพียงช่องเล็กๆปัจจุบันนี้ก็ยังเล็กแต่ว่าก็ ขยายขึ้นมานิดหนึ่งนะ ขยายขึ้นมานิดหนึ่งก็ฝากช่องของปอปาไว้กับ FC ทุกคนทุกท่านนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะแชร์ออกไปเพื่อให้ญาติพี่น้องของท่านเนี่ยบรรดาญาติของท่านนะได้รับรู้รับเห็นช่องของปอปาเผื่อว่าเขา มีเหรียญต้องการขายให้เขามาติดตามดูคลิปช่องของปอปาหรือไม่ก็ท่านใดอยากซื้อเหรียญช่องของปอปาก็ปอปายินดีทุกคนทุกท่านเลยนะฮะเนาะคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ปอปาขึ้นไลน์ไว้ทางใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะขึ้นไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะซื้อและขายเหรียญรวดเร็วฮะเอาไลน์แรกเลยฮะ add ไลน์ฮะ 0927928232 เอาไลน์แรกเลยนะฮะพอไลน์ต่อมาก็เป็นไลน์ที่ปอปานั้นถูกสร้างขึ้นมาเป็นครั้งแรกแต่ลายนี้เป็นปอปาที่เข้าไปประเมินเหรียญเล่นๆก่อนที่จะมีการซื้อขายจริงๆแต่เราก็ไม่ได้ทิ้งลายนี้ไปลายที่2 P.PA 333เนี่ยจะเป็นลายที่นานๆปอปาจะเข้าไปช่วยตอบไปช่วยดูเนาะเอาลายที่2เนี่ยถ้าหากว่าเป็นเหรียญที่ปอปาไม่ได้รับซื้อไปนะฮะปอปาขออนุญาต เปิดอ่านแล้วถ้าเห็นปอปาไม่พิมพ์ลายลักษณ์อักษรต่อไปแสดงว่าเหรียญตรงนั้นน่าจะขายไม่ได้หรือไม่ก็เหรียญของท่านที่วางไว้4 5 เหรียญ10 เหรียญเนี่ยอาจจะเป็นเหรียญเก่าสนิมเกาะจนเกินไปแล้วก็ไปบวกกับเหรียญที่ ผลิตออกมาหลายร้อยล้านเหรียญนะปอปาอาจจะอ่านแล้วไม่ได้ตอบนะอย่าคิดว่าปอปาเล่นตัวหรือว่ายิงไม่มีฮะตรงนั้นไม่มีปอปาไม่มีแต่ปอปานั้นเวลามีน้อยแต่ละวันนึกออกไหมฮะเพราะว่าทำงานกันไม่เพียง2คนเท่านั้น3คนเท่านั้นไม่มีเวลาที่จะแบบว่าไปท่านส่งรูปเหรียญมา10เหรียญแต่ว่าเป็นคนชนิดราคาแล้วก็เป็นเหรียญที่ผลิตออกมามากนะถ้าหากปอปาอ่านแล้วไม่ตอบสันนิษฐานเลยว่าเหรียญของท่านนั้น1ละเอาง่ายเลยขายไม่ได้จะขายไม่ได้โดยสาเหตุไหนฮะก็คือเป็นเหรียญผลิตออกมามากมากเกินไปนะสภาพเก่านี่ขายไม่ได้ยกเว้นแต่สภาพที่ค่อนข้างใหม่สวยงามถึงจะพิจารณากัน FC ฮะเข้าใจปอปานิดนึงเนาะเห็นปอปาอ่านแล้วไม่ตอบแน่นอนฮะต้องมีเหตุผล1ก็คือผลิตออกมามาก2สภาพเหรียญของท่านเก่าจนเกินไปนะสนิมเกาะเกอะกังเลยประมาณนั้นทางเราไม่สามารถที่จะรับซื้อเข้ามาแล้วเอาไปแบ่งปันต่อได้นึกออกไหมฮะก็เข้าใจทางช่องปอปานิดนึงเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าปอปามานั่งพูดนั่งคุยด้วยเป็นคลิปที่2เดี๋ยวคลิป2จะมานั่งพูดอย่างนี้แหละนะเปลี่ยนเสื้อ <laughs> แต่ไม่เปลี่ยนฉากนะฮะปอปาถือว่าช่องปอปาเดินมามีนักสะสมพอรู้จักแล้วก็คงจะไม่ได้เปลี่ยนภาพหลังอะไรก็เอาแบบม่านธรรมดาธรรมดาไปเลยนะปอปาตัวเป็นๆอ่ะนะคนบ้านนอกตัวเป็นๆมานั่งประกาศรับซื้อเหรียญจากท่านอ่ะคลิปนี้จำได้ไหมฮะ5 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมปีพ.ศ. 2515 ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ไปจบที่เท่าไหร่นะก็ตามสภาพผิวของเหรียญคอยติดตามคลิปที่2ฮะก็5 บาท ครุฑตรงปีพ.ศ. 2515 เดี๋ยวว่าปลายิงยาวไว้เลยนะไปถึงครุฑ เฉียงปีพ.ศ. 2520 แล้วก็ 22 โอเคเนาะก็ติดตามคลิปของปาปาแล้วกันคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ซื้อจริงฮะเหรียญแบบนี้ราคาไม่สูงปาปาซื้อจริงปาปารับซื้อเหรียญแบบนี้เพื่อไปจำหน่ายขายแบ่งปันต่อนะก็ซื้อหลักสิบอาจจะขายหลักร้อยซื้อหลักร้อยอาจจะขายหลัก2 300 400 500ก็ตาม การซื้อขายในตลาดบ้านเรา FC ฮะตามสภาพนะตามสภาพที่ปาปาพยายามจะตั้งขึ้นมาเองด้วยให้ใกล้เคียงกับราคามาตรฐานที่เขาเคยทำไว้ก่อนที่ปาปาจะมาเป็นช่อง YouTube คลิปนี้หากปาปาพูดไม่เพราะพูดผิดพูดแล้วรู้สึกว่าไม่ดีฮะกบคลิปนี้ก็ปาปาบอกว่าเอาวางไว้เลยฮะทิ้งไปเลยนะปาปาไม่มีเจตนาโอเคเนาะคลิปนี้สวัสดีครับ